วัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีคร
ับ
ครับ
ตอนนี้เด็กๆเลิกเรียนแล้วนะครับ ลุยพี่น้อง ลุยมาก FC จ๋าเพราะว่าอะไรเด็กๆเลิกเรียนปุ๊บก็เลยบอกว่าพ่อหนุ่มบอกว่าเวลานี้เวลานี้ลูกแจ้งเวลาไว้แล้วนะครับ ทุกคนเลิกเรียนปุ๊บก็รีบขึ้นรถเลย เบื้องรถว่าเสือผ่านักเรียนยังไม่ทันเอ็ด เปลี่ยนนะพี่น้อง แต่ว่าเราจะพาเด็กๆ ไปบันทึกเสียงที่ชุมแพนะครับ วันนี้เนาะเพลงใหม่คอปเตอร์ เพลงใหม่ซีแกรมนะชื่อเพลงอะไรแล้วยังไม่บอกเลยเดี๋ยวห้องสีขับรถไปก่อนนะพี่น้องเพราะว่าตอนขับรถอยู่มันไม่อยากถ่ายเท่าไหร่มันจะอันตรายเนาะเดี๋ยวเราไปพบกันอยู่ที่ห้องอัดโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคไปตามไปที่ห้องอัดจ้า
ก้าวถึงหนุมานน้อยสี่ร้อยเวินดอกเวหา เออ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 
อุ้ยลูกข้อ20สั้น
โอมดีตาทลาลมเอ
ซ้อมไปพร้อมซ้อมไปพร้อมนะครับซ้อมไปพร้อม
ย สิจมมนลอยลอง เอามือกล้องขี่ฟ้า อย่าเมฆา เหาะเวินเวินเหาะเวินเวิ
เฮ
น้
ยว่ามันนก
ก่อนสิเดิ
<laughs> ซ้อม
น
ทั้งอายทั้งน้องซ้อมน้ำกันพี่น้องขับรถนั่งรถไปก็บอกว่าให้ซ้อมนี่เนี่ย มันจะเสียไปหัวเรา
อายกลับคืนมาที่เมืองแม่กองแล้วเด้อละคำ
เขาทีเขาทางสินะ เบ
แดน
ย
สงครามมาหาคนงามผู้แก้มตัวลูย้อนตามเอินเทือนี่
เบ
มาหาแม่ค้าผู้ขายปลาทูเจ้าผัดลอยไปมีกูไปหากับบ่าวราชบุรี
ยเลือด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  เออซ้อมซ้อมลูกซ้อม
บ่าวอีทางคนนี้น้ำตายังละยังล
เบย
ง
เลิศ
เกินอยากไหมวะนี่
ยากเนาะยากเนาะ โอ้มีเกินพร้อมประเด็นนี้
จุดประสงค์เที่ยวทางมา ว่าขอมัน
โอเคแค่นี้แหละให้ฟังสักนี้ละมาถึงแล้วครับโอ้ยเก็บขวดหน่อยลูกเก็บขยะด้วย เก็บก่อนลูกเก็บก่อน
อุ้ยของซิซี่
นั่นแหละเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ ไม่ทิ้งหน้าห้อง <laughs> เพื่อนนี้ถึงแล้วนะครับอันนี้คือห้องอัดหุ่งเฮืองนะครับหุ่งเฮืองสตูดิโอด้วยพี่น้องได้ยซุ่มแพ
สวัสดีครับเรื่องที่แกมป้วดท้อง
คอปเตอร์
โอ้สวัสดีครับ
เนี่ยด้วยความใจรักนะครับ FC จ๋าวันนี้พวกเรามาอะไรลูกเดี๋ยว
มาอัดเพลงครับ
มัดเพลงครับ
ซีแกมด้วยคอปเตอร์ด้วย ป่ะเราเข้าไปข้างในอัดกันครับ
พ่อ
เจ็บท้อง <laughs> เจ็บท้องอีกแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้อัดอีก
ห้ามเจ็บท้อง
ห้ามเลย
เดี๋ยวขอไปเที่ยว
ไหนล่ะอาจารย์เดี๋ยวไปสวัสดีครับอาจารย์ก่อนลูก ไหนเนาะอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ลูกทางนี้ เข้าไปทางนี้ ก็อาจารย์ก่อนอยู่ไหม ขอรองเท้าด้วยเด้อ
ขอสวัสดีค่ะ
ไปเคาะตรงนู้นไปเคาะตรงนู้น <laughs> เคาะก่อน อาจารย์อยู่ไหม เพิ่นอยากว่าลูกเดี๋ยวถ่ายอาจารย์เปิด อยู่ไหม
ของ โอ้ยได้ยินเสียงละ
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับน่านเห็นว่าขอต้องขอก่อน
ขอพันเลยเนี่ย
หนูนอน
อาจารย์เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับปวดท้องอีกแล้ว
สวัสดี
สั้น
ว่ามาย่ำไหนมาปวดท้องย่ำนั่น
โอ้ ย
เห็นห้องอาจารย์กุ้งเป็นยังนี่
พ่อหนูปวดท้องอ่ะ มักหมองมักหมองเย็นดิ
<laughs> ไม่ต้องเลย ถ้าปวดท้องคือกลับเลยไม่ต้องอัดอีกแล้วยกเลิกโปรเจกต์
ปกติไม่มี
นครขอนแก่นอันนี้โรงเรียน อ๋ออยู่ทางบรรทมเห็นปะ
เดี๋ยวไปเข้าน้ำก่อนแป๊บเดียว
โรงเรียนเดียวกันไหมเนี่ยอันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ย
คนละโรงเรียนอันนี้โรงเรียนวัด
เทศบาลวัดกลางอ๋ออยู่ในเมืองอันนี้เพื่อนคนในเมือง
ใช่ แมนอันนั้นคนอัน
อันนี้ เด็กบ้านนอกกัน
เด็กวันนอก <laughs>
ไม่ดูให้อัดก่อนใช่ไหม
ใช่
ให้ผู้ใหญ่ก่อน
อาจารย์ให้น้องก่อนก็ได้
พ่อจ๋าหนูปวดท้อง
ได้
ไม่ต้องเลย
แล้วหนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อย
นี่คือบรรยากาศนะครับเพลงแรกพี่น้องยังก่อนเพลงอย่างคือไง
ได้ได้
หนุมานยังก่อน
โอ้พี่คนนี้บอก
แมน
นี่เด้หนุมานตะเวนกรุงกันโอ
โอ้หนุมานตะเวนกรุง
้ยอลังการกันคือ
สื่อเพลงแบบเลือดอีหลี ผมฟังผมจนโหหันดอก วันนั้นเลยตีหันดอกเดี๋ยวมารอเบิงนะครับเดี๋ยวมารอดูตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอัดชุมแพเด้อ
หนุมานตะเวนกรุง
ห้องอัดอาจารย์กรุงนะครับพี่น้อง หวังมารอบนี้ข่อยคือสิบ่ได้เมื่อซื่อๆ
เดี๋ยวนี้งานตีใหม่ตีมือกับเนาะ
ผมมาตั้งไก่ได้ผมตีมาตั้งแต่โสผมนี้
ไม่แล้ว มาได้สวยอีกแล้ว
เมียนนี่ผมมาตั้งแต่โสด้วยนี่
เมื่อใดกันอีกวะเนี่ย
กะน่าสิมือแล้วมืออื่นรอเบิ่งก่อนว่าเพื่อได้มาแก้มืออื่นอีก
อ๋อ
คิดว่าหั่นนะเพื่อได้มาแก้
หาเพื่อนไปกันสองคนมาดิ
ใช่เพราะมันสองคนเนาะถามมันเดือกหลายกะสิบ่ให้ใส่ตัว มันสิเพีย
อาจารย์หนุ่มคิดว่าจองมั้งคิดว่า บอกเกินอะไรเอาตั้งไป
อันชี้แกมผมว่าบ่ยากแล้วแต่คิดยากแล้วมันก็คือคอปเตอร์เพราะน้องว่านี่เคยเข้าจริงๆเนาะ
ดี อ๋อโอเคได้
โอเคเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
ลองฟังเนาะว่ามันจังไรเนาะ
แมน ครับผม
ให้ ครอบตื้อก่อนแม่นบ่ครับ
แมน
โอเคได้
งามผู้แก้มตุลูย้อนเจ้าคืนเชื่อนี่มาหาแม่ข้าผู้ขายปลาทูเจ้าผัดน้อยไปมีโค ไปหักกับนั่งรถเดินทางมา
ช้าๆลูก
สัมมาลา สัญญาใจ สาวแม่กลอง
ผู้น้องเขาห้องใส่เสียงผู้อ้ายซ้อมล่อ
อุ้ยพ่อแบตหนูจะหมดนะ
เดี๋ยวค่อยชาร์จเดี๋ยวพ่อไปชาร์จให้ ซ้อมให้ได้ใกล้จะหมดเหลือกี่ขีด
เหลือ6 ขีด
โอเคซ้อมให้ติดปากกันลูก น้องเขาไปอาร์ตปากลาก็ซ้อมถ่ายข้างนอกโอเค เอาเลย ตามสบายเดี๋ยวพ่ออยู่ข้างในเด้อ